ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังไปที่หัวหิน ก็หลังจากที่พวกเราแบบไม่ได้เที่ยวมาแบบเกือบปีแล้วทุกคน ซึ่งแบบนานมากๆเนาะ แล้วก็ทริปเนี้ยเราคงจะแบบไปพักผ่อนแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีแวะคาเฟ่บ้างอะไรอย่างงี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยบูคิดว่าบูจะแบบอยู่แต่ในโรงแรมอะไรอย่างงี้ แล้วก็โรงแรมที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือโรงแรม The Standard หัวหิน ซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็แบบฮอตฮิตมากๆนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยบูจะถ่ายรูปจาก Flip สี่ แล้วก็วิดีโอไปด้วยในตัวเลยเนาะ ให้เห็นไปเลยว่าแบบเฮ้ยน้องจะแบบจะปังหรือว่าจะพังเนาะ แล้วก็เดี๋ยวบูจะ test พวกแบบเรื่องแบตไปด้วยว่าแบบเฮ้ยเขาจะสู้ชีวิตไปกับเราได้ทั้งวันไหมไป เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหินเลย
널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않았는데 눈이 마주친 순간 빨개진 너의 얼굴이 아직 날 좋아.
ถึงแล้วนะทุกคนหัวหิน ก่อนที่เราจะไปโรงแรมเนาะเราก็มาแวะคาเฟ่ก่อนเพราะว่าคาเฟ่ร้านเนี้ยก็แบบเป็นทางผ่านเนาะ
อืม ใช
อืม่ชื่อว่าคาเฟ่อะไรคะ
บอนนี่
อ่าใช่ก็เป็นแบบคาเฟ่แบบ
อ่า
feel feel เกาหลีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ สไตล์มินิมอล
เออก็อยู่แบบติดกับหาดเลยปะอืม
อยู่ในส่วนของแบบชะอำ
ใช
ก็คือทางผ่านนี้จะไปหัวหินนั่นแหละ
่ อืมอืม
เนาะเราก็แวะพักเบรก
เรามาแบบวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยยังแบบมีพื้นที่ให้ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยเออไปไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
อืม ใช่ นะ
작년 겨울이었나 일이 바빠다 문도 잘 못했는데 손에 쥐어진 커피 달달한 향이 다시 떠오르네 yeah. 아직 날 좋아하나 살짝 궁금해 물 몰래 다가가 놀래켜볼까 물 이번엔 뭔가 달라 우리 둘 어떨까 yeah. You still into me Are you
ก็ตอนนี้แบบเกือบบ่ายสองแล้วทุกคนแล้วก็แบบมีแวะคาเฟ่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้นะก็ตอนนี้แบตเหลือประมาณแบบหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่ายังรอดอยู่นะ เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเช็คอินก่อนเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมคาเฟ่แบบจุยบาร์อะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดไว้แบบนั่งรอเช็คอิน มีของขายอะไรอย่างนี้ด้วย ใครที่แบบว่าไม่ได้แบบเตรียมชุดมาก็มาซื้อตรงนี้ได้ โรงแรมนี้ก็แบบเหมือนเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็แบบสีสันสดใสมาก
อืม
อืม แล้วบูชอบแบบเขาแบบมี architecture ที่แบบเล่นลูกเล่นได้แบบสวยงามมากอะ
อืม
นี่ ดูดิ สวยปะ สวยมาก บูชอบมากอะ
มันจะเป็น facade ที่แบบว่า
โค้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกออกแบบมา
เออ ว้าว ตรงนี้ทุกคน ดูดิ โอ้ย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูภายในห้องกัน นี่ แล้วก็คีย์การ์ดนะ เป็นแบบไม้เว้ยทุกคน นี่ อุ้ยห้องน่ารักมากอ่ะ คือแบบขาวๆ clean ๆ ไม้ๆ เป็นอารมณ์ที่แบบเราสองคนแบบชอบกันมากเนาะ ทางตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ อันนี้ก็เป็นทีวี ข้างด้านนอกนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเรา
มีให้ดริปกาแฟด้วยอ่ะ
เออ ใครที่แบบใส่ดิฟนะ ไม่ต้องพกมาเองเลย
อืม
แล้วก็นี่ อันนี้น่ารักมากเลย บูชอบมากตรงเนี้ย เป็นแบบว่า living เล็กๆ อะไรอย่างงี้เนาะ แบบนั่งเล่นถ่ายรูปได้เก๋ๆ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่บูแบบว่าอยากมาที่นี่ก็เพราะว่า ห้องน้ำนี่เอง ดูดิทุกคน สวยมากอ่ะ
ห้องน้ำคือน่ารักอ่ะ
คือแบบน่ารักมาก แบบผู้หญิงคือแบบถ่ายรูปได้แบบทุกมุมจริงๆเออ
เนี่ยไฟดิสโก้
ดูดิ แล้วก็มุมเนี้ยบูชอบมากเลยอะ ถ่ายแบบถ่ายรูปในกระจกคือแบบสวยมากอะ แล้วดูดิเขาเล่นสีแบบห้องน้ำอะกระเบื้องตรงเนี้ย น่ารักอะ เป็นการแบบจับคู่สีได้แบบดีมากๆ ตรงนี้ก็เป็นแบบเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย สีขนาดสีเสื้อคลุมยังน่ารักอะ
จริงจริงเราสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะ
อะไร เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ย
อาบ น้ำแบบสัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
อืมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบมีซี่ไม้ไผ่เป็นบางเป็น privacy เนาะให้เราแบบมีความเป็นส่วนตัว
เฮ้ย
ขึ้นบ้าง
เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เลื่อนไปทางนี้
เฮ้ย
เราก็จะเห็นสระว่ายน้ำพูลวิลล่าของเรา
โอ้ย เปิดแล้วแบบแสงสวยมาก
แสงธรรมชาติเข้าแบบ
โอ้ยบูอยากได้อ่ะ
สว่างแสงอยากได้ห้อง
อยากได้กระจก อ่าใครที่แบบว่าชอบส่วนตัวอะไรเงี้ยว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็แบบจองห้องนี้มาได้
ว้าว อืม
แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ส่วนตัวขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีแบบแบบว่าชั้นข้างบนที่สามารถแบบมองเราลงมาได้อะไรเงี้ย
ใช่ก็คือจะเป็น canopy villa เป็นวิลล่าแบบอยู่ชั้นสอง
อืม ใช่แต่ว่าไม่มีสระนะอืม
ใช่ มาเปิดม่านเมื่อกี้
อ่า
นี่ส่อง ความสวยความหล่อตัวเองก่อนลงสระได้
เฮ้ยเก๋อะ
ตัวเองก่อน
สาวๆก็แบบมาเซลฟี่
เออใช่
กับบิกินี่เก๋ๆตรงนี้ได้เลย เปลี่ยนชุดกันแล้วนะ เดี๋ยวเราออกไปเล่นน้ำกันก็นี่ชุดว่ายน้ำของ April Fool Day ซึ่งแบบน่ารักมากๆ ดูดิ สีสันสดใสเนาะแล้วก็แบรนด์เนี้ยบูชอบซื้อมากๆ เพราะว่าแบบเขามีไซส์เล็กอะไรเงี้ยคนแบบอกเล็กเอวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออบูว่าแบบดีมากเพราะมันแบบกระชับแล้วก็แบบพอดีตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหาหมวกแก๊ปอะไรอย่างงี้มาใส่เพิ่มความ cute เนาะแล้วก็มีสร้อยอะไรอย่างงี้ นี่น่ารักมาก
Popping bottle champagnes all night, running up your mouth like it's all fine. She looking like a ah, she looking like a in a skirt tight. 또 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 예쁘다고 질투하는 거야? 그래봤자 타격감은 일도 없을 텐데 시크하고 유니크한 거 그게 난데. Every day and night 다 나답게, oh 다 나답게. Every day and night 당당하게. 야야야 나 제발 제발 오히려 난 즐긴네. 따가운 attention들한 몸매 더 들어봐. I'm not talking.
ก็ตอนนี้ห้าโมงแล้วทุกคนซึ่งแบตเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะบูก็ถือว่าแบบเฮ้ยน้องก็อึดอยู่นะเพราะว่าแบบบูอะออกมาตั้งแต่แบบเก้าโมงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแวะคาเฟ่มีแวะร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบว่าจัดเต็มจัดหนักมากๆบูก็ถือว่าน้องเขาก็แบบทำได้ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยบูจะไปชาร์จแบตเพิ่มนะแล้วก็เดี๋ยวออกไปแบบเดินเล่นที่ชายหาดแล้วก็ไปกินข้าวกันไป ไปเดินเล่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแบบไฮไลท์เหมือนกันนะที่แบบคนชอบมาถ่ายรูป แล้วบูก็ชอบตรงนี้มากเป็นการแบบเพ้นมือทุกคน
อืม เป็นศิลปินชาวอเมริกัน
เออ
ชื่อว่าโลสตาร์นะทำกันบ้านมา
<laughs> สวยมาก
อืม
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. You love, you love, you love. I
นี่ทุกคนบูเจอมุมลับ ตรงนี้คือแบบสวยมาก ตอนนี้คือแบบหกโมงแล้วทุกคน แต่น้องฟิปแบบถ่ายออกมาได้แบบเป็นสีฟ้าแบบฟ้าจริงอ่ะ
อืม ใช่
ประทับใจมาก
To you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. You love, you love, you love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making. You love, you love, you love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making. You love, you love, you love.
นี่ดิสโก้ห้องน้ำของเราตอนกลางคืนก็คือแบบสวยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนเนาะ แล้วก็ตอนเช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน Good night Morning เดี๋ยวเรากำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Would you Stay till the morning light, or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Maybe I'm just too weak. Maybe I'm just afraid.
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรง surf club กัน อยากได้ feel แบบว่าอเมริกาอะไรอย่างงี้ ใครที่แบบเฮ้ยชอบเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเออก็มาเล่นได้นะเขาแบบมีบริการให้เล่น
Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart up on my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Got the kick in every move, and I fought just like a fool for you, for you. Wish I knew just what it was, but why should I make a fuss? Just stay next to me, girl. Next to me, girl. Something special, don't know why. Something special that I like about you, about you. There's a mystery entwined, something bigger to define about you, about you. Am I the only one to see? Got me down on my knees, taken by your gravity. And I just know you got that something, that something, something special about you. Got me under lock and key, but I don't wanna be free.
เราก็กินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้อาหารเช้าเป็นลายแบบ à la carte อะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวถ่ายรูปต่อ
อืม
ไป
ครับ
It might seem that I'm dumb, but it's you that's got me stunned. Stay next to me, girl. Next to me, girl. Something special, don't know why. Something special that I like about you, about you. There's a mystery entwined, something bigger to define about you, about you. Am I the only one to see? Got me down on my knees, taken by your gravity. And I just know you got that something, That something, something special about you. You got it down, shake my ground, and I can't get enough. Got me spellbound. And every day, in every way, I just know there's something about you.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง check out ออกแล้วทุกคนเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าสำหรับน้อง Flip สี่ที่พามา vlog ที่หัวหินเนาะอ่าเริ่มจากวิดีโอก่อนเลยก็สำหรับวิดีโออ่ะบูว่าน้องเขาทำได้ออกมาปังนะ เพราะว่าบูอ่ะชอบมากเวลาแบบเดินถ่ายอะไรเงี้ยเขาทำได้ออกมาแบบ smooth มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ skin tone คือแบบสวยมากบูแบบว่าชอบมากถ่ายออกมาแล้วแบบผิวใสมาก แล้วก็การดูดเสียงที่แบบเวลาเราพูดกับวิดีโออะไรเงี้ยเออน้องก็ทำออกมาได้ดีนะตอนแรกบูคิดว่าเฮ้ยเสียงมันจะแบบไม่เข้า เพราะว่าเราไม่ได้ติดไมค์ element รอบข้างๆ มันอาจแบบอาจจะเยอะอาจจะเข้ากว่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าบูว่าแบบเฮ้ยเขาทำออกมาแบบได้ดีเลยนะ แบบเสียงเวลาบูพูดเวลาบูเดินอะไรเงี้ยแบบเข้าได้แบบดีมากๆ แล้วก็ถ่ายตอนกลางคืนไม่ได้แบบมี noise เยอะจนเกินไป ก็ยังแบบว่าเห็นอยู่ในส่วนของวิดีโออ่ะบูแบบชอบมากแล้วก็แบบประทับใจมากๆ แล้วก็ในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยบูรู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออเวลาแบบถ่ายคนอะไรเงี้ยบูว่า skin tone เขาแบบไม่ค่อยสวยมาก มันแบบเข้มไปหน่อยผิวมันจะแบบติดส้มบูก็เลยรู้สึกว่าบูไม่ค่อยชอบ ถ้ามันมีแสงที่แบบสวยพออะไรเงี้ยมันจะถ่ายออกมาสวยเว้ยทุกคน แต่ว่าถ้าแบบว่าไม่ค่อยมีแสงอะไรเงี้ยมันจะแบบมีความติดส้มแล้วแบบสีมันค่อนข้างที่จะแบบสดมากๆ แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยถ่ายวิวถ่ายทะเลแบบสีสวยๆอะไรเงี้ย คือแบบอันเนี้ยคือสวยนี่คือแบบยอมรับเลยแบบฟ้าเป็นฟ้าเหลืองเป็นเหลืองชอบมากบูว่าน้องเขาก็เหมาะกับการถ่ายวิวต้นไม้มาทะเลแบบสีฟ้าสีเขียวตัดตัดกันสวยนะ ในส่วนของแบตอะบูว่าแบบอึดอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยบูแบบออกมาตั้งแต่แบบเก้าโมงอ่ะแวะคาเฟ่แวะร้านอาหารถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งก็คือแบบจัดเต็มแล้วก็มาเข้าโรงแรมเล่นน้ำก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะว่าน้องเขาก็แบบแอบอึดอยู่นะ แล้วก็ที่แปลกใจมากๆก็คือเรื่องของแบบเฮ้ยทำไมถ่ายแล้วแบบเฮ้ยไม่ร้อนแบบเครื่องไม่ร้อน เพราะว่าบูเคยลองถ่ายที่บ้านที่กรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ปะบูรู้สึกว่าถ่ายแบบเดียวแบบเครื่องร้อนแล้วแต่แบบเฮ้ยพอมาหัวหินแบบถ่ายติดๆกันอะไรเงี้ยทำไมแบบเครื่องไม่ร้อนอะไรเงี้ยคือตอนแรกบูคิดว่าเฮ้ยน้องคงจะแบบไม่ไหวแน่ๆคงแบบว่าพกมาแล้วแบบเฮ้ยเครื่องต้องร้อนแบตต้องหมดไวคลิปนี้ก็คือแบบแปลกใจมากอะไรเงี้ยเออก็บูว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากพกน้องมาทำคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอง่ายๆพกแบบหยิบง่ายๆ ไม่ต้องแบบพกกล้องใหญ่อะไรมากมายไม่ต้องแบบให้คนแบบคอยช่วยถ่ายเงี้ยแล้วก็แบบเดินถือถ่ายถ่ายแบบเซลฟี่ตั้งถ่ายอะไรเงี้ยได้แบบดีมากๆเลย ใครที่แบบว่าชอบเป็นแบบสายคอนเทนต์ตอบโจทย์มากๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของบูที่แบบจากการใช้งานจริงๆมานะทุกคนก็หวังว่าวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะจะสวยถูกใจเพื่อนๆเนาะใครมีคำแนะนำข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย
Ma, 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 my, ma, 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 my.